เรื่องของการขายสินค้าในโครงการคนละครึ่งกันบ้างนะครับ ผู้ที่เข้าร่วมในโครงการก็โชคดีไปนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการดูเหมือนว่ายอดขายจะลดลงนะครับ ปรากฏว่ายอดขายของแต่ละร้านนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ลองมาดูนะครับ ทางด้านนายพลเดชกลิ่นศรีสุขเจ้าของร้านอาหารตามสั่งที่ตั้งอยู่บนถนน ย่านเวียงพิงนะครับตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็เปิดเผยว่าตั้งแต่มีโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลขึ้นมาเนี่ยนะครับ ยอดขายที่ร้านของตนเองเนี่ยลดลงครับ เพราะว่าร้านของตนไม่ได้เข้าร่วมในโครงการคนละครึ่งทำให้ร้านได้รับผลกระทบ รายได้ก็ลดลง รวมถึงลูกค้าก็ถามหาว่าเข้าโครงการคนละครึ่งหรือเปล่านะครับ ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่ที่เขาเข้าร่วมในโครงการดังกล่าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามียอดขายที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีการสมัครเข้าร่วมโครงการดังกล่าวแล้วนะครับ ผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม ซึ่งก็ผ่านมาประมาณ สิบสี่ วันแล้ว ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับจากทางธนาคาร จึงยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการ ตื่นตัวช้าไปนิดนึงนะครับ
ใช่ ค่ะนะคะขณะเดียวกันค่ะพี่น้องประชาชนที่มาซื้ออาหารในร้านแห่งนี้ก็อยากให้ร้านเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะเพราะว่าจะช่วยประหยัดเงินประหยัดรายจ่ายในชีวิตประจำวันไปได้เยอะเลยค่ะรวมถึงอยากให้รัฐบาลรีบเปิดเฟสสองนะคะเพราะว่าประชาชนหลายคนที่สมัครไม่ทันในเฟสแรกเฟสที่หนึ่งค่ะก็อยากจะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวด้วยนะคะ
ครับ